ใครกำลังมองหาคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณดูแลสุขภาพนะคะ จิวแนะนำรุ่นนี้นะ เดี๋ยวจิวจะกินให้ทุกคนดูด้วยนะคะ งานมาดีมาก มาในแพ็กเกจแบบนี้กันกระแทกมาให้อย่างดีนะคะ กันกระแทกมาให้อย่างดี นี่ เขย่าเขย่าเขย่าเดี๋ยวกินให้ดูนะ เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ เขย่าเลย เดี๋ยวกินให้ดู เดี๋ยวให้ดูน้ำเขาด้วย เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวจะกิน อร่อย อร่อยเลย อร่อยเลยนะคะ กินแล้วสดชื่น สนใจคอลลาเจนรุ่นนี้กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ หนึ่งขวดมีถึง ห้าพัน มิลลิกรัมเลยนะทุกคน หนึ่งขวดก็เพียงพอกับที่ร่างกายเราต้องการแล้วนะ หนึ่งขวดมีถึง ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ ใครสนใจคอลลาเจนรุ่นนี้กดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างตรงนี้นะจ๊ะ จิวปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า